สวัสดีค่ะ FC แฟนช่องสู่คู่สู่คน พบพ้อกันในวันที่ 25 กุมภาพันธ์ 2568 จ้า พ้อกันคลิปนี้มีตัวเลขทางหลวงพี่มีเซ้นส์มาเว้ามาฝากมาต้อนคือเก่าล่ะพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย เป็นตัวเลขบอกบุญเด้อค่ะ สร้างองค์ปู่ซอยกันให้เสร็จให้แล้วจ้ะ ช่วงนี้ก็ดำเนินการไปได้หลายคักแล้วจ้า นี่ตามภาพเลยค่ะ สาวนาเอามาฝากมาต้อน แต่ขาดทุนทรัพย์อยู่จ้ะ ก็เป็นตัวเลขบอกบุญเด้อ FC จ๋า งวดหว่างหั้นก็หลุดเสียดายหลาย พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย ทางหลวงพี่เพิ่นฝันว่าคนมาวัด 131 พะนะ ออก 7377 โอ้ย บ่สลาดแปลตัวเลข เอา บ่เป็นหยังค่ะ หลุดก็คือหลุดเนาะค่ะ สู้กันใหม่ค่ะ ก็ตัวเลขมีเข้ามีหลุดก็คือเก่าล่ะค่ะ ฝากให้ FC แฟนช่องใส่สติเด้อ FC จ๋า ก่อนสินำไปลงทุนก็พิจารณาก่อนเนาะค่ะ สาวนาก็เอาตัวเลขมาเว้ามาฝากมาต้อนเป็นแนวทางค่ะ ทางหลวงพี่เพิ่นยากคักจ้ะ เพิ่นก็ยากง่ายหลายอย่างหลายแนวเนาะ ติดงานติดจิต แต่ว่าเป็นหยังค่ะ สาวนาก็ได้นำตัวเลขมาเว้าแว่ๆ แว่ๆ สู่พี่น้องแฟนช่อง FC ฟัง ถามเพิ่นอยู่ค่ะ เพิ่นฝันหยังไป เพิ่นบ่ฝันหยังเด้อค่ะ แต่เพิ่นก็ได้ตัวเลขมาเว้ามาฝากมาต้อนค่ะ ฟังให้จบฟังให้เข้าใจ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดซับสไครบ์กริ๊งๆ เปิดค่าการมองเห็นนำเด้อค่ะ ก็อนุโมทนาบุญเนาะค่ะ FC แฟนช่องผู้ใดที่ได้โอนเงินไปซอยทางวัดก็ขออนุโมทนาสาธุการบุญนำ ก็ให้โชคให้หมาน บอกเลขตัวใดก็ให้โชคให้หมาน ซื้อตัวใดก็ให้ถืกจ้ะ ต่อบุญต่อดวงนำกันเนาะค่ะเนาะ เอา บ่เว้าหลาย ใหญ่ไปเบิ่งว่าทางหลวงพี่มีเซ้นส์เพิ่นส่งตัวเลขตัวใดมาให้สาวนานั่งเว้าแว่ๆ แว่ๆ สู่พี่น้องแฟนช่อง FC ฟังจ้ะ อันนี้เป็นของงวดเก่า FC จ๋า หลุดคักหลุดแน่ค่ะ แต่ว่าเลขฝันกะนั่นล่ะค่ะ คอยรอเด้อ เพิ่นยังบ่ฝันหยังจ้ะ ผู้ใดสงสัยหยังตามเบอร์โทรค่ะ ผู้ใดอยากร่วมบุญก็ตามเบอร์โทรเด้อ 0650282494 โทรหาทางหลวงพี่ได้โดยตรงจ้ะ เนี่ยค่ะ ทักเว้ากันมื้อเช้านี่ เพิ่นยากงานจ้ะ ยังบ่ฝันเด้อว่าซั่นว่า กำลังไปเฮ็ดงาน ยากงานหลาย แต่ว่าธูปเพิ่นก็บ่ได้จุดจ้ะ ตัวเลขงวดนี้เนี่ยค่ะ ตามที่ส่งมาเลยค่ะ ในงวดวันที่ 1 มีนา 68 049 27 29 วิ่งไปที่ 9 ตัวเดียวโคโล พี่น้อง 27 72 นี่ชนกันหลายอาจารย์หลายสำนักเด้ค่ะ บัก 29 นี่นำอยู่คู่งวด FC จ๋า หรือสิมางวดนี้เนาะ เนาะค่ะ เอา เดี๋ยวสิไปเขียนใส่กระดาษให้ชัดเจนแล้วก็เอาไปเปรียบเทียบกับสถิติงวดเก่าให้เบิ่งพร้อมค่ะ เนาะค่ะเนาะ ฟังให้จบฟังให้เข้าใจเด้อค่ะ ตัวเลขของหลวงพี่มีเซ้นส์ในงวดวันที่ 1 มีนา 68 จ้า ค่ะ สาวบ้านนาเขียนใส่กระดาษให้แล้วเด้อค่ะ ชัดเจน ตามด้วยเบอร์โทรทางวัดเนาะค่ะ แล้วก็หมายเลขบัญชีทางวัดค่ะ ผู้ใดอยากร่วมบุญก็ตามนั้นจ้ะ ในงวดวันที่ 1 มีนา หลวงพี่มีเซ้นส์จ้ะ อันนี้เป็นเลขชอบส่วนตัว เป็นที่ทางหลวงพี่เพิ่นชอบเนาะค่ะ บ่แม่นเลขฝันเด้อค่ะ 049 วิ่งไปที่ 9 049 นี่ตัดเล่นนำเด้อค่ะ 4004 9449 9009 จังซี่ไหมค่ะ แต่ว่าเพิ่นบ่ได้ตัดให้เนาะค่ะ สาวบ้านนาก็เลยเขียนมาแบบนี้ ก็ถือว่าเลขบ่หลายจ้ะ แล้วก็ 27 29 วิ่งไปที่ 9 โตเดียวโคโลเม็ดเดียวจ้ะ สงสัยหยังตามเบอร์โทรเด้อค่ะ เป็นเบอร์โทรหลวงพี่โดยตรง เป็นไอดีไลน์นั่นล่ะจ้ะ ค่ะแม่นอยากร่วมบุญก็โทรหาโดยตรงเลยเด้อค่ะ เพราะว่าองค์ปู่พญานาคยังขาดทุนทรัพย์หลายค่ะ ทางวัดก็พระเนาะค่ะ ซอยกันเฮ็ดจ้ะ ซอยกันติดๆ ไปเรื่อยๆ จังซี่แม่จ้ะ ก็ใกล้แล้วใกล้เสร็จแล้วล่ะค่ะ สาวบ้านนาก็ยังบ่ได้มีโอกาสไปถ่ายทำให้เบิ่ง แต่ว่ารอเด้อค่ะ เดี๋ยวสะดวกเดี๋ยวสิไปถ่ายทำให้เบิ่งค่ะ สำหรับผู้ที่ได้ร่วมบุญมาจ้ะ เอานี่ สถิติงวดว่างหั้นหลุดค่ะ ผู้ใดอยากร่วมบุญกันเนี่ยค่ะ หมายเลขบัญชีตามนี้เนาะค่ะ โอนเข้าทางวัดโดยตรง 100 200 ได้เบิด เอฟซีจ้า เนาะค่ะ ซอยกันบาท 2 บาทก็ได้ค่ะ ตื้มกันไปเนาะค่ะ สำหรับผู้บ่มีทุนจ้ะ รอความฝันเพิ่นค่ะ เพิ่นบ่ฝันหยัง แต่สาวบ้านนาบอกเพิ่นอยู่ดอก คันฝันมื้อเลขออกหรือว่าจั่งใดก็เว้าสู่ฟังได้เด้อ เจ้าค่ะ ซั่นดอกจ้ะ ก็หลายแนวเนาะค่ะ จิตก็หลายอย่าง ก็บ่เป็นหยังค่ะ ว่าแต่ได้ตัวเลขมาเว้าสู่ฟังกัน เอฟซีตัวยงทางหลวงพี่มีเซ้นส์เห็นก็จัดเลยจ้ะ แต่เพิ่นให้เน้น 9 เด้อค่ะ วิ่ง 9 ก็ลองเบิ่งค่ะ สายวิ่งสายรูดเนาะค่ะ แคปหน้าจอจ้า สายวิ่งสายรูดคันมักจัดจ้า 9 หยังสิมาเนาะ สัญจรนี่ ต่อย 2772 ไว้แน่เด้อค่ะ เอฟซี รู้สึกว่าดังคักค่ะ ดังแฮงคักค่ะ แต่ระวังเด้อค่ะ 29 ก็กลับหัวเป็น 26 ได้ 49 ก็เป็น 46 ได้ เพราะว่าตัวเลขของหลวงพี่นี่ส่วนมาก 9 กับ 6 นี่สิอันตรายคัก ก็คือให้กลับหัวไว้นำ ต่อยไว้จ้ะ บางครั้งก็ออกเด้ค่ะ ออก เคยให้ 19 จั่งซี้ ออก 16 จั่งซี้ เคยเด้อจ้ะ เลข 9 กับเลข 6 นี่เนาะค่ะ ระวังยากค่ะ ก็มาคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะคือในเด้อจ้ะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นสะพานบุญเนาะค่ะ บอกบุญต่อไปเนาะค่ะ ซอยกันสร้างองค์ปู่พญานาคให้เสร็จจ้ะ ทางวัดเนาะค่ะ บำรุงพระพุทธศาสนาต่อไป แต่ว่าก็ อู้ เอฟซีซอยกันทั้งกำแพง ทั้งเจดีย์ ทั้งหยัง อู้ หลายอย่างเด้อค่ะ ทางวัดหลวงพี่มีเซ้นส์ก็รู้สึกว่าหลายอย่างที่เสร็จแล้ว องค์ท้าวเวสสุวรรณจั่งซี้ไหมคะ ถ้าผู้ใดอยากเดินทางไปทำบุญก็สามารถเดินทางไปได้เด้อค่ะ ทางวัดหลวงพี่มีเซ้นส์เนาะค่ะ พี่น้องจ้าฝากกดไลค์กดแชร์นำเด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กริ๊งๆเปิดค่าการมองเห็น ก็สาวบ้านนาได้เอาภาพมาฝากมาต้อน ผู้ที่ร่วมบุญก็สิได้เห็นพร้อมค่ะว่าสำเร็จไปถึงไหนแล้วเนาะค่ะ กะนั่นล่ะค่ะเป็นภาพบรรยากาศทั้งพระทั้งวัดเพิ่นได้เฮ็ดกันเองสิแม่จ้ะได้เริ่มต่อเกล็ดต่อหยังไปเรื่อยๆจังซี่แม่จ้ะแล้วก็องค์ปู่ก็ใกล้สิสำเร็จแล้วเด้อค่ะใกล้แล้วใกล้สิได้บวงสรวงแล้วก็ขอบุญเนาะค่ะกุศลขอให้องค์ปู่องค์ย่าเพิ่น ประทานทรัพย์นั่นล่ะค่ะให้ FC แฟนช่องสายยันองค์ปู่พญานาคหรือว่าสายบุญต่างๆที่ได้ร่วมบุญเนาะค่ะให้ทุกคนมีโชคมีหมานนำกัน จ้ะใกล้มื้อใกล้เว็นได้บวงสรวงก็สิได้ มีเงินเนาะค่ะสร้างอีกองค์ย่าอยู่ข้างกันกับองค์ปู่เด้อค่ะตอนนี้ก็เนี่ยค่ะรูปร่างขององค์ปู่ก็เริ่ม ไปในทางที่ดีถ้าลงสีแล้วโอ้ก็คิดว่าสุดยอดจ้ะสาธุเด้อขอบารมีองค์ปู่องค์ย่าเนาะค่ะ ประทานทรัพย์ให้ FC แฟนช่องสาวบ้านนาสู่คู่สู่คนสายบุญสายญาณสิได้มีเงินมาซอยปั้นองค์ย่าคู่กันให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีค่ะเอาค่ะรอเลขฝันของหลวงพี่มีเซ้นส์เด้อจ้ะกะรอเบิ่งว่าเพิ่นจะฝันหยังบ่คันบ่ฝันก็ตามนี้แหละค่ะตัวเลขก็มีแค่นี้ฟังให้จบฟังให้เข้าใจแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กิ้งๆเปิดค่าการมองเห็นนำจ้ะคลิปนี้บ่เว้าหลายอย่าไปไปแล้วจ้ะสวัสดีค่ะ
ยะถาวาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรังเอวะเมวะอิโตทินนัง เปตานังอุปะกัปปะติอิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌันตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปาจันโทปัณณะระโสยะถา มะณิโชติระโสยะถาสัพพีติโยวิวัชชันตุ สัพพะโรโควินัสสะตุมาเต ภะวัตวันตะราโยสุขีทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปะจายิโน จัตตารโอธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พะลัง